สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการ NPK เกษตรพาทัวร์ของปุ๋ยตาหัวคนป่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเราอยู่ที่ร้านแสนตอเกษตรภัณฑ์เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านครับว่าเขามีเคล็ดลับยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าของร้านครับไป สวัสดีครับพี่สมานครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ข่าวว่าร้านพี่นี่นะครับขายของดีจริงๆปุ๋ยหัวคนป่าผมขอคำแนะนำขอคำชี้แนะหน่อยครับว่าทำไมถึงขายดีทำไมเกษตรกรถึงกลับมาซื้อ
เพราะเกษตรกรเปิดใจลองใช้
เปิดใจลองใช้
เปิดใจ
พี่ทำยังไงให้เกษตรกรเปิดใจลองใช้ครับพี่
ครั้งแรกๆก็คือให้ลองก่อน
ให้ลองก่อน
ให้เสียบของเราไปก่อนเสียบของคนป่าไปกับปุ๋ยที่ชาวบ้านเคยใช้อยู่
ก็หมายถึงว่าลูกค้ามาซื้อแบรนด์ที่เขาเคยใช้อยู่แล้วก็เอาของเราเนี่ยหัวคนป่าเนี่ย
ครับ
ยัดไปสักหน่อยนึงเพื่อเปรียบเทียบ
ให้ลอง ครับผม
สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ
ปุ๋ยมันโชว์ตัวเอง
โอ้โหสูตรเด่นๆจริงๆเลยของหัวคนป่า
รับรวงนี่22 4 22ที่ว่าได้ขายอยู่นะ
รับรวง เด่นที่สุดแล้ว
เด่นที่สุด
รองพื้นแล้วครับ
ตัว หลบพื้นก็มี20 88แต่ตัวนี้เรามี15 5มาถ้าเริ่มออกไปครับ
ข้างหน้านี่คืออะไรครับพี่
ผลิตภัณฑ์ฮอร์โมน
ยกตัวอย่างเช่นตัว 30 20 10
ปุ๋ยน้ำ ตัวนี้เกษตรกรใช้เร่งใบเขียวเร่งแตกดอกได้เป็นผลไม้เนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้กันครับ
อ๋อตัวนี้พี่
ครับ6 2 3 2นี่ครับ
6 3 2 3 2ผลไม้
เปิดตาดอกครับผม
เปิดตาดอกมะขามนี่ครับหาซื้อได้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ แล้วพื้นที่ของเราน้ำปาดนะครับส่วนมากแล้วนะครับภาพรวมเป็นพืชอะไรครับหลักๆข้าวโพด
ข้าวโพด ครับยกให้ข้าวโพดกับมัน
อ๋อข้าวโพดกับมัน
หลักๆนะครับ
หลักๆเลย
พื้นที่ใหญ่ๆหน่อย
จุดเด่นๆนะครับของเกษตรกรที่มานะครับหัวคนป่า 100% ครับขายดีมากๆคือตัว 2088 และก็ตัว 22 4 22 นะครับเดี๋ยววันนี้ดูแปลงหอมกันพี่สมานบอกว่าเจ้านี้นะครับเปิดใจใช้ก่อนหน้านี้ไม่ยอมเลยแต่สุดท้ายแล้วครับยอมรับครับคารวะหัวคนป่าชื่อพ่อ
วัด
วัดนะครับพร้อมไหมครับพี่ไปกันเลยไหม
ครับผมได้ครับ
ไปเลยครับผมกลับมากันแล้วครับผมหายตัวมาแน่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แปลงหอมของลุงวัดนะครับสวัสดีครับคุณลุงคร
ผั
บสวัสดีครับผมคุณลุงทำอาชีพปลูกหอมแล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกไหมครับ
มสวัสดีครับ หลายอย่างครับจากคนไม่เคยทำครับพอดีว่าได้ไปเจอเสียสมานเขาแนะนำปุ๋ยหัวคนป่าเยี่ยมครับดี
ครับ เดี๋ยวก่อนจะดีเรามาถามก่อนว่าความเป็นมาเป็นมายังไงครับพี่สมานครับ
ความเป็นมาเมื่อก่อนแกใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่น
ทั่วๆไป
ทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นจากสูตรทดลองนี่แหละ
ก็คือซิปล็อกนี่แหละ
เอามาให้แกเปิดใจแกเปิดใจลองใช้ดูมาให้ลองใช่
ใช้แค่นี้
แล้วมันเห็นผลแตกต่าง
มันเห็นผล
ทีนี้เอาสูตรอื่นให้ไม่เอานะโกรธด้วยนะ
ต้องแบรนด์นี้แบรนด์เดียว
ปุ๋ยหัวคนป่านี่เยี่ยมมากครับ
ลุงอย่างเงี้ยสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์
หอหวมอย่างเงี้ยสมบูรณ์เขาเรียกว่ารูปทรงอะไรครับ
หอม ลูกทรงไข่
รูปทรงไข่คือสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ
รากก็สีขาว
สีขาว
ต้นที่เหี่ยวเหี่ยวนี่คือไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันลงหัวแล้ว
เนี่ยมันลง หัวแล้ว หัวแล้วทำพันได้
คุณลุง ขอสอบถามหน่อยครับว่าช่วงแรกๆทำยังไงคุณลุงพูดภาษาบ้านคุณลุงเลย
ลองพื้นก่อน ว้าวเหล่าก็ได้ครับ <laughs>
พูดภาษาบ้านเราเลย
พ่อแม่ให้น้องเอ้ยบ้านเฮาไม่ห้องก็บ่เคยปลูกห้อมแดงจะเกียปีนี้มาลองปลูกเบิ้งครับห้อมแดงครับไอ้ให้ขวัญดินก็ก้อนแล้วก็ได้ปุ๋ยรองพื้น
รอบแรกคือเราใช้ตัว 28 ไถพรวนดิน
ครับ
รองพื้น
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 รอบ2คือตัว 19 เสมอ
ครับครับ
นะครับ รอบ
ใช่ใช่
2 คราวนี้รอบสุดท้ายคือรอบที่สำคัญที่สุดคือลงหัวแล้ว
ลงหัว
เราใช้ตัว 11 533 นี่ครับคุณผู้ชม
ครับผม
นี่ก็
หัวออกมาเป็นทรงไข่เลยโอ้ใหญ่นะ
ใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่าหอมหัว
หอมหัว
ถ้าเกิดหอมต้นก็อีกแบบหนึ่ง
หอมหัวแดง
นะครับ
ถ้าสมบูรณ์มันจะออกสีแดงสีออกนี่เลยสีม่วงนี่เลยนะ
อ๋อใช้หัวคนป่ามากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ก็เพิ่งเริ่มใช้ปีนี้ครับ
เปิดใจปีแรก
เปิดใจปีแรกด้วย
ปีแรกเปิดใจใช้
ครับ
จาก
ปีแรก
ไอ้ถุงซิปล็อกเนี่ย
ครับผม
จากถุงทดลองขนาดนี้นะครับ
แกก็มาใส่ต้นไม้แกแหละ
หลังจากก็คือใช้นี่เสร็จปุ๊บ ถูกใจ
ถูกใจ
ก็ฝันเอกดูว่าหัวสมัยโบราณก็จะเอาเปิดปุ๋ยโบราณนั่นแหละ
ก็
อ๋อ
ไม่ยอมเปิดใจ
นี่เราเปิดใจแบบยุคใหม่แล้วอะ
ยกใหม่
เราต้องตามไม่ทัน
เอามาใส่ได้ผลจริงๆครับได้ผลจริงๆใส่ปุ๋ยอย่างอื่นไม่ดีเลยครับมาใส่ไอ้ปุ๋ยหัวคนป่านี่เยี่ยมครับดีจริงๆฮะ
โอ้โห
ผมนี่
ไม่ธรรมดา
ให้เขา100 เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ให้100เลยครับให้100เลย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ยินจากปากคนที่ใช้จริงๆแล้วนะครับไม่ได้โกหกนะครับหัวคนป่านะครับเป็นแม่ปุ๋ย
ครับใส่จริงๆ
100% จากประเทศเยอรมนีและที่สำคัญนะครับเป็นเทคโนโลยีทันสมัยนะครับเป็นแหล่งวัตถุดิบธรรมชาตินะครับที่เราคัดสรรมานะครับที่นำแม่ปุ๋ยชั้นดี 1 ลดต้นทุน2นะครับเพิ่มผลผลิตแค่2อย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าคนที่ใช้แล้วจะกลับมาส่วนวันนี้นะครับ NPK เกษตรพาทัวร์นะครับของปุ๋ยหัวคนป่าขอบพระคุณคุณลุงวัดมากๆแล้วก็คุณพี่สมานมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับเดี๋ยวเราเจอกันเทปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ